ชีวิตนอกไลฟ์พิมรี่พายเป็นอีกหนึ่งแม่ค้าออนไลน์คนดังที่กำลังมาแรงมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับพิมรี่พายเพราะมียอดขายที่ปังมากเรียกได้ว่าคนสั่งเยอะจนส่งของให้ไม่ทันเลยล่ะค่ะซึ่งเรื่องนี้พิมรี่พายก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเพราะได้ประกาศหยุดไลฟ์สดขายของจนกว่าจะหาวิธีจัดการกับระบบส่งของได้แล้วในส่วนของการแก้ไขก็ต้องรอดูกันว่าเจ้าตัวจะแก้ไขยังไงต่อไปเพราะไม่ได้เจอดราม่าแค่เฉพาะเรื่องส่งของด้วยแต่ยังเจอดราม่ากล่องสุ่มที่หลายคนไม่พอใจจนอยากจะได้เงินคืนซึ่งในเรื่องของกล่องสุ่มพิมรี่พายก็ยินดีชดใช้และโอนเงินคืนให้กับคนที่ไม่โอเคและส่งของมาคืนแล้วล่ะค่ะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพิมรี่พายด้วยเพราะแม้จะมีปัญหาเรื่องของการส่งของรวมถึงกล่องสุ่มแต่ที่ผ่านมาพิมรี่พายก็เคยทำความดีไว้มากมายเลยล่ะค่ะเพราะหลังจากที่ได้รับความนิยมจากแฟนๆเจ้าตัวก็นำกำไรที่ได้ไปช่วยเหลือคนอื่นต่อซึ่งนอกจากจะเป็นนางฟ้าใจบุญของผู้ยากไร้แล้วชีวิตนอกไลฟ์ของพิมรี่พายก็น่ารักอบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะเพราะในไลฟ์เป็นแม่ค้าผักแซบแต่นอกไลฟ์มีชีวิตเป็นคุณแม่ที่แสนอบอุ่นพอเลี้ยงและดูแลลูกด้วยตัวเองซึ่งแม้ตอนนี้เจ้าตัวจะรวยมากเพราะมียอดขายเป็นหลัก10ล้านร้อยล้านแต่เจ้าตัวก็ยังใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเพราะข้าวของเครื่องใช้รวมถึงการแต่งกายของลูกๆก็เป็นแบบธรรมดาไม่ได้ใช้ของแบรนด์เนมเหมือนกับลูกคนดังคนอื่นๆแถมเจ้าตัวยังพาลูกเที่ยวได้เดินตลาดนัดเหมือนเดิมเลยล่ะค่ะนอกจากนี้ยังสอนให้ลูกรู้จักคุณค่าของเงินด้วยซึ่งก่อนจะมาฮอตเหมือนทุกวันนี้เจ้าตัวก็เคยให้ลูกสาวมาไลฟ์สดขายของด้วยซึ่งลูกสาวก็ให้ความร่วมมืออย่างดีและช่วยคุณแม่ทำงานด้วยล่ะค่ะก็เป็นหนึ่งครอบครัวคนดังที่แม้จะรวยแต่ก็ยังใช้ชีวิตธรรมดาและติดดินเหมือนเดิมเลยล่ะค่ะและในอนาคต 2-3 ปีข้างหน้าพิมรี่พายก็มีแผนจะส่งลูกไปเรียนภาษาที่จีนด้วยและจะสอนให้ลูกรู้จักหาช่องทางเพื่อเอาของมาให้แม่ขายเพื่อต่อยอดธุรกิจขายของออนไลน์ของคุณแม่นั่นเองค่ะ